สวัสดีครับเจอกับกันเลยนะครับ กับอ้วนวินเทจนะครับ วันนี้มาสายพุทธคุณนะครับ อันนี้เป็นโซน เหรียญนะครับ โซนเหรียญ นะครับ
ดีไว้ทีหลังให้
หลวงปู่หลิวเนี่ยผมก็รอรู้จักนะครับ พระปิดตาหลวงปู่หลิว นะครับพอรู้จักเป็นบ้างเป็นบางองค์นะครับ อันนี้สมเด็จนะครับ เป็นพระผงนะครับ
เดี๋ยวแม่เปิดก่อน
พระผง นะครับ นี่เป็นแผงใหญ่นะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นมาพร้อมกรอบเรียบร้อยนะครับ แบบเหรียญก็มีนะครับ แบบกล่องก็มีนะครับ แบบกรอบแล้วก็มี
ไม่ได้บ้านไปสอบ สวัสดีป้าหญิงไง
นะครับนี่พระแก้วสามฤดู
กลับเลยเหรอ
นะครับ พระพุทธโสธร
แล้วมึงมาทำไมมึงรู้ว่ามึงกลับ
พระแก้วนะครับในหลวง
แล้วก็ไปพรุ่งนี้อ่ะ ก็ต้องกลับคืนนี้อ่ะ
ครับบรรยากาศโดยรอบ สวัสดีครับ